ย่างเขาในครัวได้หอมกินปลาแดกนั่งกินเลย
หิวเขาแล้วเหรอเนี่ย
วันนี้แซ่บเลยครับเนี่ยแซ่บ
บางเทื่อพี่น้องข่าวบ่ฮอดแต่แก่นสารที่ ไปรักได้ยินก็ไปคือเก่าครับ แสดงเขาเองนะครับแก่นสารที่ก็ไปคือเก่านะครับบ่ต้องเอิ้นก็ได้ครับ
ก็อยู่ที่ความไว้วางใจของแม่ๆนั่นแหละครับ
เอาคนหนุ่มจังซี่ล่ะคนหนุ่มไฟแรงสมอง
ซ้ำยังพอมีกำลัง
ไปใส่ก็เห็นกัน
ครับ
ไปหันไปนี่ก็เห็น
อ๋อครับครับ
บ้านบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าใจใหญ่
<laughs>
เลยบอกว่าบ้านน้อยนี่ให้บ่ตั้งใจเลยนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับ แซ่บไปเลยแซ่บไปเลยเนี่ย แซ่บไปเลยปลาแดก ปลาแดกถ้วยนี่แซ่บไปเลย
เพราะว่างานลาดงานหลวงงานเล็กงานน้อยนะครับขอแค่ข่าวน้องไส้หลาลูกไส้หลาพวกนี้นะครับก็สิฟ้าวมาเลยครับต้องเฮ็ดให้มันเร็วเพราะฉะนั้นมันก็สิบ่คือจังเฮ็ดงานแบบคนรุ่นใหม่นะครับ นมัสการนะครับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับสวัสดีพ่อออกแม่ออกพ่อขาวแม่ขาวของผมทุกคนนะครับ ขอแค่ให้ข้าวครับขอแค่ให้ข้าวหอดนะครับ แก่นสารที่เลยครับปฏิมาเดี๋ยวพยายามพอน้องมารับใช้ทันทีนะครับ อันนี้คือ แนวทางนะครับคือสไตล์ การทำงานของแก่นสารคือลงมือทีเองนะครับสร้างลูกหลานพ่อได้มีแห้งนะครับสร้างลูกหลานยังมีกำลังบ้านค่ายรับใช้นะครับจังไหนกับ ฝากเนื้อฝากโตนะครับหลวงแม่หลาผู้นี้จะต้นนะครับ จังไหนกับสิเฮ็ดเต็มที่นะครับความทุกข์ความเดือดร้อนพอแม่พี่น้องที่ใส่กับเห็นแก่นสารที่หันนะครับขอแขกข่าวหอดนะครับเด้อบางเทื่อพี่น้องข่าวบ่ฮอดแต่แก่นสารที่ ไปรักได้ยินกับไปที่เขาครับ แสดงเขาเองนะครับแก่นสารที่กับไปที่เขานะครับว่าต้องเอิ้นก็ได้ครับ จะได้ก็ให้พ่อขาวแม่ขาวของผมทุกคนนะครับเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับอายุมั่นขวัญยืนครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับท่านเช่นซักและคุณพี่นะครับเป็นไส้หัวเกี่ยวหัวแหวนของพ่อคุรีเฮานะครับพ่อคุรีเพิ่นอยู่กับพ่อมาตั้งแต่ไหนต่อใดนะครับเป็นผู้ที่มีความสามารถสูงครับท่านเป็นอดีตสสไปแล้วล่ะเรานี่ก็คือเมล็ดพันธุ์ทางด้านการเมืองของบ้านเฮานะครับก็คือท่านศักดิ์ รักสุทธีนะครับคนติดดินชิดติดดาวนะครับนี่คือคนติดดินชิดติดดาวนะครับได้รับการสั่งสอนมาดีจากท่านพ่อคุรีที่เฮารู้จักนะครับนั่นคือหน้าที่ที่เป็นสสที่ดีได้นะครับนี่คือความหวังหนึ่งของชาวบ้านเขียนเป็นความหวังหนึ่งของชาวมหาสารคามเป็นความหวังหนึ่งของปวงชนชาวไทยนะครับเป็นคนรุ่นใหม่ติดดินแต่ความคิดติดดาวนะครับนี่คือการสื่อสารสมัยสมัยนี้ไร้พรมแดนนะครับวันนี้ถือว่าเขาบอกว่าท่านเพิ่นก็ยังได้ข่าวเองทางการสื่อสารแบบไร้พรมแดนนะครับนี่คือคนรุ่นใหม่สามารถที่จะยังเฮ็ดง่ายๆนะครับเฮ็ดท่านต่อสถานการณ์ท่านต่อเวลานะครับ
บ่ว่าจะเป็นงานบวชงานหยังของพี่น้องกันละครับ ให้ผมรับใส่ก็บอกเลยครับผ่านพ่อผู้ใหญ่ก็ได้เดี๋ยวเพิ่นจะประสานกับทีมงานเอง ดีครับแม่สวัสดีครับลูกหลานมาเยี่ยมมายามอีกแล้ว เอาน้ำมาซอยครับ เอาน้ำมาซอยอีกแล้ว สวัสดีครับลูกสลามาแล้วครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับเชิญตามสบายครับ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมจัดการเองบ่ยาก บ่เป็นหยังแม่แล้วสวัสดีครับบ่เป็นหยังครับ อาหารแซ่บๆมาฝากแม่ๆครับ
จะได้ต้มน้ำร้อนต้มหยัง
ก็อยู่ที่ความไว้วางใจของแม่ๆนั่นแหละครับ
เอาคนหนุ่มจังซี่ล่ะคนหนุ่มไฟแรงสมอง
<laughs> ซ้ำยังพอมีกำลัง
ไปอยู่ไสก็เห็นกัน
<laughs> ครับ
ไปหันไปนี่ก็เห็น
อ๋อครับครับ
สัก
ต้องให้ไวด้วยครับต้องให้ไวครับบ่ซั้นมันก็สิบ่เป็นคนรุ่นใหม่นะ นี่แหละ กินข้าวเด้อครับ มาครับ
ครับผมครับ
มาเด้อครับแม่ๆครับ กินข้าวครับกินข้าวครับ
สดให้ได้เด้อค่ะแซ่บ
กินข้าวด้วยกันเด้อครับ
แม่อิ่มหรอแม่บ้าง นั่นแม่
ครับแซ่บอีหลี กับเขานี่ละบ้านเฮานี่ละแซ่บ
โอ้ย
มาแม่ครับมาแม่
ว่าที่
ครับแม่มาแม่มา แม่มา กินก่อนเราเด้อมาเนี่ย
มันนั่งลูกชายละลาเลย
เจ้าก็ไปกับไปยาม
กินก้อนพระเอาเด้อบัดเนี่ย
จากว่าเฝ้าเลยบ่เฝ้าเลยบอกพาเขา
ย่างเขาในครัวได้หอมกินปลาแดกนั่งกินเลย
หิวเขาเลยแบบนี้
นี่แซ่บเลยครับเนี่ยแซ่บ
ต้มอีหยังมันเนี่ย แกงเห็ดบ้านอะไรกำลังอธิบายเรื่องโคก
ส้มมาเขาอยู่เลยวะ คือว่าขันว่าแวะ
โศกโศก
คือผมก็ว่าขันว่าแวะผ้านี่นี่พุ่นละเที่ยงพุ่นละเสยกิน
แม่นอยู่ ต้องกินก้อนอยู่บ้านหน่อยๆเฮา บ้านบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าใจใหญ่ เลยบอกว่าบ้านน้อยๆนี่ให้บ่ตั้งใจเลยนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ สู่ส้นไปแล้วครับผมก็ได้
บ้านใหญ่เพิ่น
ครับ
บ้านน้อยๆให้ตั้งใจ พูด ที่โต๊ะไปเบอร์ที่แม่โทษหนูแม่ที่เป็นผู้โทษ
ว่า
โอ้ขันมันสสผู้นี้ได้ได้ลังหนึ่งโต๊ะเลย เสียง
เจ้าพี่
ว่าจิคนว่าสิมาตะนานนี่คนบ่ได้มาบ่เป็นยากหลายนี่แม่
บ่
วันนี้มันโตมาแล้ว
มาเลย
ปีไปเหมือนเจ้าเนี่ย ก็เลยว่าเอ้าเราคือว่าเราสิ
นี่ครับเอาตังค์ เอาตังค์นังครับ ตังค์นังครับครับ แสบเจียว
โอ้ยเสียทุกคนเลย
นะครับ แสบไปเลยแสบไปเลยเนี่ย แสบไปเลยปลาแดก ปลาแดกถ้วยนี่แสบไปเลย
พอขึ้นรถได้
แม่ครับ ขอบคุณหลายๆครับแม่ผมอาจจะฝากอันนี้ซื้อเครื่องดื่มให้แม่ครัวแม่ แม่เป็นตัวแทน รับเงินไหมเนาะ
ได้ค่ะเพราะว่าฉันเป็นคนลงบัญชี
อ๋อนี่แหละครับว่าจะฝากขอบคุณแทนแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวจะแซ่บให้กิน อันนี้เงินซื้อซอยค่าเครื่องดื่มนะครับเนาะซื้อขนมข้าวต้มมาให้ลูกหลานกับแม่ครัวกินครับขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณอะไรครับ แซ่บไปเลยครับแซ่บไปเลย
เดี๋ยวโอกาสหน้ามากิน
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
กันไหมเด้อหัวหน้าเอ้ย
สวัสดีครับ
มาคนกับ มาคนกับเรื่องอนุทินเด้อ
ถาวอนุทินครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือเราหัวใจวัยรุ่น พอเขามาทำบุญนะครับมาทำบุญต้องมีจิตใจอันเอี่ยมเอิบไปด้วยบุญจิตใจอันม่วนซื่น โอ้สามรอบเพื่อหอดง่ายแต่ เอานะครับ
มอบเงินซอยเฮานะครับ เพิ่นมีสิพ่อพบปะกับพี่น้องหลายบ่อนะครับเพื่อได้มันครบมันหยังให้เพิ่นบอกกับพี่น้องบ้านเฮาจักหน่อยนะครับเอาสวดๆให้เพิ่นนะครับ
กราบนมัสการคือกัน <laughs> กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับคุณพ่อทวีศักดิ์อุทัยดานะครับนายกหนองปีเฮานะครับพ่อผู้ใหญ่เสถียรสละเห็นแวบๆนะครับ ผู้ซอย ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนครับแม่ๆอสมทุกคนครับมื้อนี้ผมอาจสิไปเร็วมาเร็วนะครับเด้อมาเร็วไปเร็วเพราะว่า เช้านี้นะครับมีภารกิจต้องให้มันแล้วก่อนเที่ยง6งานครับได้แล้ว 3-4 งานนะครับพุ่นละครับก็สิไป แล้วอยู่ทางตำบลลาดพุ่นละครับเพิ่นมีกิจกรรม ถางหญ้า เชื่อมระหว่างตำบลลาดกับตำบลทาตูมก็สิไปซอยถางหญ้าเพิ่นเอาน้ำเอาในเอาค่าขนมข้าวต้ม ค่าแก่ข้าวแก่เมื่อยไปให้เพิ่นครับ บ่ว่างานลาดงานหลวงงานเล็กงานน้อยนะครับขอแค่ข้าวน้องไส้หลาลูกไส้หลาพวกนี้นะครับก็สิฟ้าวมาเลยครับต้องเฮ็ดให้มันเร็วบ่ซั่นมันก็สิบ่คือจังเฮ็ดงานแบบคนรุ่นใหม่เนาะครับเนาะจังไดก็ฝากเนื้อฝากตัวครับบ่มีหยังหลายก็ ค่อยๆซ่อมแก่นศักดิ์หลาสุทธีผู้นี้ไปเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น ความทุกข์ความเดือดความร้อนพ่อพ่อแม่แม่สิอยู่ไสเด้อครับเด้อการเฮ็ดงานของผมนี่แบบถึงลูกถึงคนลงพื้นที่เองถ้ามีเวลาผมจะลงพื้นที่เองนะครับบ่ว่าสิอยู่หัวไหล่ปลายนาหรือว่าอยู่หม่องใดก็สร้างถ้าความทุกข์ความเดือดความร้อนของพ่อพ่อแม่คันแก่นศักดิ์ รักสุธีฮู้จักสิไปเลยครับสิเห็นผมอยู่หม่องหันละครับ จังใดก็ขออวยพรให้พ่อพ่อแม่แม่ของผมทุกคนครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแก่นศักดิ์ รักสุธีสวัสดีครับ
รูปหล่อพร้อม ว่านสิรูปหล่อบ่พอพุ่นละนุ่มพร้อม ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อเบิ่งแยงนะครับ ผู้ที่เป็นผู้มาสมัครรับใช้พ่อแม่พี่น้อง ใน ระดับประเทศนะครับ คุณแก่นศักดิ์ หลักสุทธิครับอ้าวตบมือเพิ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ภูมิใจที่เกิดเป็นไทยภูมิใจที่ได้ทำ
ต้องกราบ ขออนุญาต
ภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ ภูมิใจภูมิใจไทย ที่ได้ทำเพื่อเธอ